สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์กลุ่ม A และกลุ่ม B เมื่อคืนนี้ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยกลุ่ม A เอกวาดอร์พบกับเซเนกัลเซเนกัลเอาชนะเอกวาดอร์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งในนาทีที่ สี่สิบสี่ เซเนกัลขึ้นนำจากลูกจุดโทษจากการยิงของอิสมาอิลาซาและนาทีที่ หกสิบแปด เอกวาดอร์ตีเสมอได้จากไกเซโดถัดมาในนาทีที่ เจ็ดสิบ เซเนกัลขึ้นนำอีกครั้งจากคูลิบารีเป็นชัยชนะของเซเนกัลชนะเอกวาดอร์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งและอีกหนึ่งคู่ผลเนเธอร์แลนด์เอาชนะกาตาร์ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์เนเธอร์แลนด์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ ยี่สิบหก จากการยิงของกักโปและในนาทีที่ ห้าสิบ เนเธอร์แลนด์ขึ้นนำเป็น สอง ประตูต่อศูนย์จากเดยองผลทำให้เนเธอร์แลนด์ชนะกาตาร์ไป สอง ประตูต่อศูนย์สรุปผลในกลุ่ม A เนเธอร์แลนด์มี เจ็ด แต้มได้เป็นแชมป์กลุ่มเซเนกัลมี หก แต้มได้เป็นรองแชมป์กลุ่มส่วนอีก สอง ทีมที่เหลือเอกวาดอร์มี สี่ แต้มและกาตาร์ไม่มีแต้มตกรอบในกลุ่ม B อังกฤษพบกับเวลล์อังกฤษเอาชนะเวลล์ไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ ห้าสิบ อังกฤษขึ้นนำจากมาคัสแรดฟอร์ด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ต่อมาในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด อังกฤษขึ้นนำอีกครั้งเป็น สอง ประตูต่อศูนย์จากฟิลโฟเดนและในนาทีที่ หกสิบแปด อังกฤษขึ้นนำเป็น สาม ประตูต่อศูนย์จากมาคัสแรดฟอร์ดอีกหนึ่งคู่อิหร่านพบกับสหรัฐอเมริกาผลสหรัฐอเมริกาเอาชนะอิหร่านไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จากการยิงของคริสเตียนพูลิซิชในนาทีที่ สามสิบแปด สรุปผลในกลุ่ม B อังกฤษมี เจ็ด แต้มเป็นแชมป์กลุ่มสหรัฐมี ห้า แต้มเป็นรองแชมป์กลุ่มได้เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ส่วนอีกสองทีมอิหร่านมี สาม แต้มและเวลมี หนึ่ง แต้มตกรอบในนัดต่อไปกลุ่ม A และกลุ่ม B ต้องมาไขว้เจอกันระหว่างแชมป์กลุ่ม A ไปพบกับรองแชมป์กลุ่ม B และแชมป์กลุ่ม B มาพบกับรองแชมป์กลุ่ม A โดยจะเริ่มเตะในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย เนเธอร์แลนด์แชมป์กลุ่ม A จะพบกับสหรัฐอเมริการองแชมป์กลุ่ม B เตะกันที่สนามคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมและในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีสองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย อังกฤษแชมป์กลุ่ม B จะพบกับเซเนกัลรองแชมป์กลุ่ม A ที่สนามอันบายสเตเดียมสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในการอัปเดตครั้งต่อไปขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ